บ้านเรากันบ้างพี่หมอปลาอยู่ไหมคะมีคนเขาอยากจะให้มาช่วยที่บ้านนี้หน่อยค่ะ
อืม
เออออกไปซะ
พุทธังชาปังมาถามโลกธรรมโมกรรมฐานโลกรรมสุติธรรมโตพุทธังชาปังมาถามโลกธรรมโมกรรม พุทธังชาปังมาถามโลกธรรมโมกรรมฐานโลกรรมสุติธรรมโต
จะเอาจะเอามันไปทำไม
ถามเธอถามอยู่แล้วถามอยู่อีกเรื่องนั้นแหละบอกเอาไปอยู่ด้วย
เอาไปอยู่ไม่ได้
มันมีลูกมีเต้า
ไม่กลัวบาปหรอถามจริง
ไม่กลัว
ไม่กลัว แล้วทำไมถึงไม่มาเอาผม ผมอยากจะรู้
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาผมเนี่ย เอาผมเนี่ยให้เขาอยู่กับลูกเขา
อ๋อมันไปนั่งอยู่
เข้าใจไหม
นั่งศาลาอยู่คนเดียว
แบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ทางครอบครัวต้องการให้พี่หมอปลาเข้าช่วยแต่เอาจริงพี่หมอปลาตื่นเช้านะ
อืม อืม
ไม่แน่เช้านี้อาจจะ standby อยู่หน้าจอของอมรินทร์ทีวีแล้วก็ได้อาการนี้คืออาการของคุณอรยาอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะพอเธอได้ยินเสียงบทสวดเนี่ยคุณผู้ชมร้องโอดโอยเลยแล้วหลังจากนั้นก็โวยวายนะคะบอกอีกว่าจะเอาไปอยู่ด้วยไม่กลัวบาปหรอกซึ่งคาดว่าคนที่พูดออกมาไม่น่าจะใช่ตัวเธอค่ะคุณผู้ชม
อืม
ทีมงานลงพื้นที่นะคะในพื้นที่อำเภอบางแพของจังหวัดราชบุรีเพื่อเจอกับคุณอรยาเนี่ยแล้วก็พบว่าอุเธอห้อยพระเยอะเหมือนกันนะแล้วที่แขนก็ผูกเชือกตามความเชื่อเอาไว้ด้วยเธอบอกว่าอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นระหว่างที่เธอกำลังตากผ้า
อืม
ฮะตากผ้าแล้วมันเกิดอะไรผีตากผ้าอ้อมเหรอ
ลมเพลลมพัดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเธอบอกว่าตอนที่กำลังตากผ้าเนี่ยจู่ๆมีอะไรโดนจิตโดนใจให้เธอเนี่ยเดินไปยังโค้งอาถรรพ์ซึ่งมันเป็นคลองขนาดเล็กค่ะคลองนั้นเนี่ยเนี่ยโค้งนี้ตามภาพนี้อันนี้ทำภาพจำลองให้ดูนะคุณผู้ชมโค้งเนี้ยคนตายกันเยอะเลยห่างจากบ้านไปประมาณสามกิโลตอนที่เธอเดินไปเธอไม่รู้ตัวเลยคุณผู้ชมรู้อีกทีคือผัวมาตามแล้วก็ยืนเหม่อลอยอยู่แบบนั้นพอเธอเจอหน้าคนที่รักเธอบอกเธอร้องไห้โฮออกมาเลยค่ะแล้วพอกลับบ้านมันก็เกิดอาการปวดเนื้อปวดตัวเหมือนมีคนตามมาแล้วก็ได้ยินเสียงคนในหัวบอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วยเธอก็เลยร้องไห้ลูกสาวก็เลยถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ให้ดูค่ะ
อืม
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมตัวเธอเองก็ตกใจเหมือนกันกับสิ่งที่เป็น
อืม
ด้านลูกสาวค่ะเอาคลิปนี้ส่งมาให้อมรินทร์ทีวีแล้วก็บอกพี่หมอปลาพี่หมอปลาช่วยแม่หนูหน่อยได้ไหม ลูกสาวเนี่ยอายุสิบเก้าเองนะคะคุณผู้ชมเธอบอกว่าแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคเลือดจางแต่ไม่แน่ใจว่ามีเครียดหรือว่าซึมเศร้ามากน้อยแค่ไหนแต่เท่าที่สัมผัสมาแม่ก็ไม่มีนะแล้วพอมีอาการแบบนี้เข้าเนี่ยพระก็ไปมาแล้วร่างทรงก็ไปมาแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายขาดอะคุณผู้ชมก็เลยไม่รู้ว่าผีเนี่ยออกจากร่างแม่หรือยังเลยอยากให้พี่หมอปลาช่วยดูหน่อยค่ะส่งคลิปนี้ไปให้พี่หมอปลาแต่เช้าเลยพี่หมอปลาดูคลิปเสร็จแล้วแหมมันยังชี้ชัดไม่ได้นะอ้าวลองฟังหมอปลาช่วยด้วยค่ะ
อืม อืม
ที่ผมดูในคลิปเนี่ย มันก็ยังไม่ชี้ชัดว่ามันเป็นผีจริงหรือผีไม่จริง แต่ถ้าผมได้ลงไปสัมผัสเนี่ยมันจะรู้เลยครับว่าเนี่ยมันคือผีจริงหรือผีไม่จริง แต่เห็นว่าครอบครัวบอกว่าเขามีอาการดีขึ้นแล้ว ผมก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่หายขาด หรือยังเชื่อว่ามีผีมาเข้าอยู่ ก็ให้ติดต่อนักข่าวไปเลย เดี๋ยวผมจะพร้อมลงพื้นที่ไปพิสูจน์ว่ามันคือผีจริงหรือเปล่า
หมอปลาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะคือตอนนี้ที่ทราบว่าอาการดีขึ้นก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หายขาด
อืม
อันนี้หมอปลาก็ยินดีจะลงไปช่วยดูในพื้นที่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าราชบุรี
ครับ
กับเพชรบุรี
อยู่ติดกัน
ใช่ไหมเออเอาจริงแต่ต่อให้ไกลแค่ไหนนะถ้าเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านพี่หมอปลาเขาก็ยินดีที่จะไปช่วยคนนี้ช่วยคนจริงๆอ่ะคุณผู้ชมยืนยันได้เลย
อืม
อืมก็ต้องรอดูนะคะว่าถ้าหมอปลาไปถึงแล้วจะสามารถสัมผัสได้ถึงอะไรไหมจะโอกจะอากไหมเออ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามแต่ว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ